สวัสดีครับ พบกับน้าต่อยซัมเบ้แล้วในรายการ Time Machine Kids รายการที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการทางอารมณ์ และความคิดให้กับเด็กๆโดยนำเสนอผ่านทางการ์ตูนที่เราคัดสรรเนื้อหามาแล้วเป็นอย่างดีครับ บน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  ความเดิมตอนที่แล้วของ Galaxy Kick Off นะครับโชคุงและสามแฝดฟุรุยะ ได้มีโอกาสซ้อมแข่งกับทีมคนตาบอดทำให้พวกเขาได้ทักษะใหม่ๆ เพื่อจะนำมาปรับใช้กับทีมในการแข่งต่อไปนะครับ พอซ้อมเสร็จนะครับ เอริกะจังโทรมาพอดีครับ กริ๊งมีเรื่องด่วนแล้วพวกเราว้าว เมื่อเธอได้มาพบกับอาโอโตะคุงที่ลาออกจากทีมเฮฟเว่นจึงได้บอกให้โค้ชฮานาชิมะมาชวนมาร่วมทีมด้วยนะครับ เอ๊แล้วแบบนี้อาโอโตะคุงเนี่ยจะยอมตกลงหรือเปล่าเนาะก็ต้องไปลุ้นกันได้ในตอนนี้แหละครับ
โค้ชฮานาชิมะพาผมและพวกฟุรุยะคุงไปสำนักงานของชิบะทาดาโบะที่นั่นพวกเราได้ฝึกเล่นฟุตบอลตาบอด แม้จะยากไปหน่อย แต่พวกเราก็ได้คำใบ้ถึงวิธีการเล่นให้ดียิ่งขึ้น จากนั้น เอริกาจังก็โทรมาหาโค้ช
เออ มีอะไรเอริกาเหรอ
รีบมาตอนนี้เลยนะคะ มีเรื่องเหลือเชื่อเกิดขึ้นแล้วล่ะค่ะ
เรื่องเหลือเชื่องั้นเหรอ
เอริกาจัง เรื่องเหลือเชื่อเหรอ
ただ憧れてだけをも眼差しが輝ける未来へつなぐ道を教えた。叫んだって時は流れていくなら戦って自分を探すことして重ねた不確かなその日々を僕らは明日に変えてゆくから。その手で描く地球儀は君の未来映してる。時代さえ変え始めた。世界が広がる。闇がそれを塞いでも光握り走ってく。いつかそんな自分を誇れる日は来る。必ず。
โค้ชครับ เอริกาจังบอกว่าอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
เออ
มาทำอะไรที่แบบนี้กันนะ
ผมรู้มาว่าอยู่ที่ย่านการค้าแต่มันอยู่ตรงไหนกันล่ะ พวกเราต้องหาทีละร้านเลยเหรอครับ
เอริกาบอกว่าพอพวกเราไปถึงก็จะรู้เองนั่นแหละ
โอ้โห โอ้
ต้องไปทางนั้นแน่ๆใช่ไหมครับโค้ช
น่าจะใช่นะ
โอ้โห
เก่งขนาดนั้น
อืม
ขอโทษนะครับ
อ่าฮะ
เออคือว่าเออขอโทษนะครับ ที่นี่มัน
สนามฟุตซอลไม่ใช่เหรอ
อ๋ออาโอโตะคุงนี่
อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ย
เยี่ยมยี่สิบต่อเก้า
ได้แต้มอีกแล้ว
โค้ชคะ
เอริกาจัง
เห็นลูกยิงเมื่อกี้ไหม ยี่สิบต่อเก้าเอาโตคุงยิงไปตั้งสิบห้าประตูเลยนะคะ
นี่เธอ เรื่องสุดยอดที่ว่าเนี่ยหมายถึงเรื่องนี้เหรอ
ทำไมคุณเอริกาถึงไปอยู่กับอาโอโตะคุงได้ล่ะครับ
อย่างที่เห็นนี่แหละฉันกำลังชวนอาโอโตะคุงเข้าทีมพรีเดเตอร์อยู่นะ
อ๋อ
เขาต้องการแรงกระตุ้นนิดหน่อยโค้ชก็ช่วยบอกอะไรเขาหน่อยสิ
เดี๋ยวก่อนสิแม่จะเข้าใจแล้วว่าต้องทำอะไรนะเริ่มเล่ามาตั้งแต่แรกเลยได้ไหม
ฮะ อืมงั้นก็ช่วยไม่ได้แล้วล่ะนะ ไม่เป็นไรหรอกต้องไปได้สวยแน่
ขอโทษที่ให้คอยนะ
ไม่ได้รออะไรนานเลยค่ะเอาตัวคุงเอ๊ะ ตัวใหญ่ว่า
คุณทาคาโตะเอริกาใช่ไหมครับ
แล้วคุณคือ
อ๋อ ผมชื่อสึกิยามะทากิเป็นเพื่อนของอาโอโตะครับ
เพื่อนเหรอ
ผมเป็นคนโทรหาเองนะ คงก็ใจผิดว่าเป็นอาโอโตะคุงไปสินะ
เอ๊ะ
หมอนั่นน่ะยังไม่ค่อยมีแรงกระตุ้นผมก็เลยต้องมากับเขาน่ะ จะมาคุยเรื่องฟุตบอลใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยวผมช่วยเองผมก็อยากให้อาโอโตะเล่นฟุตบอลต่อเหมือนกันนะครับ
งั้นเหรอคะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันสองต่อสองหรอกเหรอเนี่ย
เอ๊ะ
ไม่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 มีอะไรค่ะไปกันเถอะ
อยากคุยอะไรล่ะ
ได้ยินมาว่าออกจากทีมเฮฟเว่นแล้วเป็นเรื่องจริงเหรอ อย่างที่คิดแหละ ใช่จริงๆสินะแต่ก็ดีเลยนะเอาโตคุงก็มาเข้าทีม Predator ซะเลยอะ
โอ้
เข้าทีมพรีเดเตอร์เหรอ
ถ้าคนเก่งๆอย่างเอาโตคุงเลิกเล่นฟุตบอลไปก็น่าเสียดายแย่เลยอะ ถ้ามาเข้า Predator ก็คงจะแข่งได้อีกเยอะเลยพวกเราจะได้ซ้อมด้วยกันทุกวันมีความสุขมากมายเอ๊ะไม่ใช่สิแบบว่ามันก็ดีออกไม่ใช่หรอ
คือว่านะพรีเดเตอร์เนี่ยไม่ใช่ว่าแพ้ให้ทีมอามาเรโลไปแล้วเหรอ
ใช่แล้วล่ะ แต่ว่าพวกเราก็จะเข้าร่วมการแข่งอีกรายการหนึ่ง
อีกรายการเหรอ
มีไอ้ครับนะใช้ผู้เล่นแปดคนในการแข่งถ้าพวกเราชนะก็จะได้ไปลุยที่สเปนแล้วก็เข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ระดับโลกเลย
อ๋อ สเปน
ไม่ใช่แค่นั้นนะในเวลาเดียวกันก็จะมีแมตช์การกุศลที่ผู้เล่นชื่อดังจากทั่วโลกมาเล่นที่สเปนด้วยล่ะ พวกเราสามารถดูการซ้อมรวมถึงการแข่งของพวกเขาที่คัมป์นูได้ด้วยอ่ะ นี่ไม่อยากไปเหรอ
สุดยอดเลยอย่างนั้นก็เล่นฟุตบอลอีกครั้งได้แล้วนี่ เอาโตจะได้กลับไปเล่นฟุตบอลต่ออีกแล้ว
พรีเดเตอร์ยังขาดสมาชิกอยู่พวกเรายังต้องการอีกสองคนขอร้องละเอาโตคุงมาเข้าร่วมทีมแล้วเถอะนะ
ผู้รักษาประตูล่ะ
เอ๊ะ
มีผู้รักษาประตูหรือยัง
เออ เอาตู
ยังไม่มีเลยอะแต่ว่าพวกเราจะต้องหาให้เจอก่อนแข่งให้ได้แน่นอนนะ
อืม อืม
ฮะ นี่ จะทำให้เอาโตคุงร่าเริงต้องทำยังไงหรอ
เออ นั่นสินะ พักนี้ก็ไม่ได้เตะบอลด้วยสิ ถ้าเล่นกับเขาอาจจะร่าเริงขึ้นก็ได้
งั้นเหรอ เอาล่ะ ฉันซ้อมที่สวนสาธารณะเป็นประจำเลยล่ะ ที่นั่นนายจะเตะบอลเท่าไหร่ก็ทำได้
ดีส่งมาส่งมา
ฮะ
ยิงได้สวย ไปเลย
ดูเหมือนจะเป็นสนามฟุตซอลนะ
เฮ้อยู่ที่นี่เองเหรอหมอเลยอ่ะพวกเราไปแจมกันนะ
เอ๊ะแต่ว่านั่นมันทีมผู้ใหญ่นี่
มีเด็กประถมอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะ
เออเธอจะอยู่ทีมพรีเดเตอร์ใช่เปล่า
เอ๊ะ อ๋อนายที่อยู่ซูบาคิโมริอ๋อซูดารุคุง
โอ้ยสุการุตั้งหากเล่าสุดารุน่ะมันใครกัน
นายเล่นฟุตซอลด้วยเหรอ
อ๋อก็การแข่งทัวร์นาเมนต์มันจบลงแล้วอ่ะแต่ฉันก็ไม่อยากอยู่เฉยๆด้วยดีก็เลยมาเพิ่มทักษะด้วยการมาเล่นฟุตซอลเนี่ยเพื่อไปต่อกรกับพวกฟุริยะในปีหน้าไงเล่า โอ๊ย นายคืออาโอโตะจากทีมนานาชาติคาวาฮาระเฮฟเว่นไม่ใช่เหรอเอ้ยปีนี้ก็แพ้สามแฝดเหมือนกันเจ๊เปล่าเนี่ยฮะ
นายเป็นใครกันนะ
โยโกดาเรคุงจากซูบากิโมริเอสเซีย
สุการุตั้งหากเล่าอ๋อเรียกชื่อผิดอยู่เรื่อยเลย
อ้าวนี่อะไรกันอะฮะเพื่อนเหรอ
อ๋อกัปตันครับ
ถ้าสนใจฟุตซอลก็ลองมาเล่นด้วยกันก็ได้นะเอาไหมล่ะ
ค่ะเล่นค่ะ นายเคยเล่นฟุตบอลมาก่อนหรือเปล่า
เอออืมก็เคยนะ
ตำแหน่งอะไรหรอ ตัวสูงแบบนี้ผู้รักษาประตูแน่ๆเลยอะ
ผมไปตรงนั้นก่อนดีกว่า
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
นี่เอ้ยเอ้ย เอ้ย นี่ นี่ฮะการเลี้ยงบอลของเธอใช้ในสนามเล็กๆแบบฟุตซอลไม่ได้ล็อกเลย
เฮ้ย
ทางนี้ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ยะ
เฮ้ย
สำเร็จ ฮ่าฮ่า ฮ่า
อืม
จริงด้วย ไม่มีที่ว่างเลยถูกล้อมได้ง่าย ต้องตัดสินใจว่าจะทำอะไรอะให้ไวเลย
เฮ้ย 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 เฮ้ยทางนี้ เฮ้ย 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 เฮ้ย
เอา
สุดยอด
เฮ้ยเออเอา
สำเร็จ
โถ่เอ้ย
แม่เก่งนะเนี่ย
เฮ้ย ฮะ เฮ้ยเด้อ เฮ้ย
สมแล้วแป๊บเดียวก็ปรับตัวได้แล้วอ่ะ
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้อีกแล้วครับ
โอ้โหอยู่โรงเรียนประถมแน่เหรอเนี่ย
สุโกโร่มาเปลี่ยนตัวกับฉันแป๊บนึง
เออ เออ
อืมไม่ได้เรื่องเลยนะ
ครับขอโทษครับ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ยโอ้อีกแล้ว
โอ้โห โอ้
ขอโทษนะคะช่วยเปลี่ยนตัวกับฉันหน่อยได้ไหมคะ โค้ชฮานาจิมะคะ ก็ตามนั้นละค่ะ และพอพวกโค้ชมาถึงแต้มก็เพิ่มเอาเพิ่มเอาเลย
ยี่สิบต่อเก้าเลยเหรอ
แถมต่อกรกับทีมฟุตซอลของผู้ใหญ่ได้ด้วย สมกับเป็นอัจฉริยะเลยนะอาโอโตะคุงนะ
ผมละไม่แปลกใจเลยจริงๆครับ
ว่าแต่แล้วทำไมเธอถึงไปรู้เบอร์โทรของอาโอโตะเขาได้ล่ะเนี่ยฮะ
โอ้ เอ๊ะเอ๊ะไม่รู้สักหน่อยอะจะว่าไปพวกนายก็อยากให้เอาโตคุงมาเข้าทีมด้วยไม่ใช่หรอ
ก็จริง ที่พวกเรามีผู้เล่นไม่พอแต่ว่านะ
<laughs>
โค้ชคะช่วยชวนเขาหน่อยสิถ้าเป็นโค้ชเขาต้องยอมฟังแน่ๆ
เป็นแฟนตาเซสตาตัวจริงสินะเนี่ย
โค้ช
โทษทีนะแต่ฉันไม่คิดว่าการไปโน้มน้าวเขาเป็นเรื่องที่ถูกนะแต่ฉันสามารถทำอะไรบางอย่างได้อยู่นะ
เหรอ สนุกอย่างที่คิดจริงๆเลยฟุตบอลเนี่ย
ย่อ
โอ้ยอีกแล้ว
ยี่สิบเอ็ดต่อเก้าโอ้จริงเหรอเนี่ยใครก็ได้ไปหยุดเขาทีสิ
ยิงได้สวย
กลับกันเถอะ
เอ๊ะทำไมอ่ะ
ไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไรเลยล่ะ
เอาเหอะก็ได้แต้มอยู่ฝ่ายเดียวนี่นะ แต่นายไม่ได้เตะบอลมาสักพักแล้วไม่ใช่เหรอเป็นยังไงบ้างสนุกไหม
ทากิล่ะ สนุกไหม
เรื่องนั้นน่ะ
ถ้างั้นทำไมไม่เล่นเป็นผู้รักษาประตูล่ะ
เออ เออ ก็รู้อยู่แก่ใจแล้วนี่ ว่าผมอ่ะเป็นผู้รักษาประตูไม่ได้
ฉันขอกลับก่อนล่ะ
อันนี้ฉันขอร่วมวงด้วยจะได้หรือเปล่า
ฮะ
ขอบใจมากนะครับ
อ้าวไม่เป็นไรครับ
คนคนนั้น
โค้ชของพรีเดเตอร์เหรอ
เอาละ อึ๊บอึ๊บอ่ะเข้ามาได้เลย เฮ้ยโอ้ย โอ้เฮ้ย เฮ้ยจับจับจับ โอ้ยโอ้ย อย่างนี้นี่เอง เก่งกว่าที่คิดเอาไว้สักอีกทันที
เอาล่ะเข้ามาเลย ทำเป็นอวยไปได้ เขาได้แต้มแล้วนะน่ะ
นั่นสินะ
รู้อยู่แล้วนะนะว่าจะต้องเป็นแบบนี้
ก็นั่นมันอาโอโตะคุงนะครับโค้ชของพวกเรามีปัญหาเรื่องที่พูดตรงเกินไปหน่อยนี่สิ
ก็นั่นไม่ใช่จุดแข็งของโค้ชนี่นะ
เจ้าพวกนี้คอยดูเถอะนะนินทากันเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เข้ามา เฮ้ยดูลูกเตะนี่ เฮ้ย
โอ้โห
เออเป็นยังไง
โอ้โห
สุดยอดเลย
เฮ้อ
ให้ตายดิให้ตาย
ฟุรุยะไอ้พวกนายก็มาเหมือนกันล่ะเนี่ย ลงสนามมาเลยมาแข่งกันต่อฉันอยากแข่งกับพวกแก
ที่ว่าต่อเนี่ยการแข่งอย่างนั้นเหรอ
พวกเราชนะไปเมื่อหลายวันก่อนแล้วนี่ครับ
เงียบไปเลยนะฉันจะไม่ยอมแพ้จนกว่าจะชนะพวกนายได้
เสียงดังไม่เปลี่ยนเลยนะครับเนี่ย
รู้สึกไม่ค่อยดีเลยนะที่ต้องเป็นสามรุมหนึ่งแบบนี้โคตะฝากจัดการหมอนั่นที
โอ้
ดูถูกกันนักนะ ขอเปลี่ยนตัวครับ
โอ้ย ผมก็อยากเล่นเหมือนกันนะ ฟุตซอลเนี่ยเราสามารถสลับตัวตอนไหนก็ได้ใช่ไหม
ก็คงงั้นแหละ
อืม เน่เน่มาเปลี่ยนตัวกับผมได้ไหม
เอ๊ะเออได้สิ
โย
โย
อย่ามาขวางการทำประตูของฉันเด็ดขาดล่ะ
ซึกิยามะคุงเล่นฟุตบอลเก่งจังเลยอยู่ทีมไหนมาก่อนเหรอ
เออ ตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้วครับ เมื่อก่อนนะเคยอยู่ทีมเฮฟเวน
เอ๊ะจริงเหรอ แล้วตำแหน่งอะไรอ่ะ
ผู้รักษาประตู ใช่ไหมครับ
เอ๊ะผู้รักษาประตูรู้จักริวจิคุงด้วยเหรอ
แง่อยู่แล้วครับ
การแข่งเมื่อปีที่แล้วน่ะหินมากก็เพราะเขาคนนี้แหละ
เอ๊ะ งั้นก็เหมาะเลยอะสิพวกเราต้องการผู้รักษาประตูด้วยทำไมเธอไม่มาเข้าทีมพรีเดเตอร์ด้วยล่ะ
ไม่เอาหรอก คือผมนะตอนนี้เลิกเล่นฟุตบอลแล้วไปเข้าทีมบาสเกตบอลแล้ว
บาสเกตบอลอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย
เอา
ฮึบ เฮ้ยอะฮึบ เฮ้ย
สองคนนั้นยังไม่ถูกกันอยู่ดีอ่ะ
อยากแย่งกันทำแต้มจนคอมเมนต์กันซะงั้นนะครับ
ฮึบ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใครเนี่ย
อุ้ยไม่นี่
โอ้ย
ช่างมันช่างมัน
เฮ้ย
ทางนี้ หน่อยเจ้านั่น
ย่า
โถ่เอ้ยเห็นไหมเล่า
หยุดเลยนะทั้งสองคน อย่าเล่นคนเดียวสิเล่นเป็นทีมสิเล่นเป็นทีมนะ
เสียงดังชะมัดเลย
อ๋อ เฮ้ย
ถ้ามีอาโอโตคุงทีมของเราก็จะมีกองหน้าสองคนนะ
ก็เป็นโอกาสที่ดีมากเลยล่ะครับ
เหลือก็แค่ผู้รักษาประตู นี่ซึกิยามะคุงไม่ลองกลับมาเล่นฟุตบอลล่ะ
อย่าเลยทากาโต้
เอ๊ะ
ที่เขาเลิกเล่นก็เพราะว่าเขาน่ะไม่ได้ชอบฟุตบอล หรือไม่ก็คงจะสูญเสียความมั่นใจอะไรสักอย่างนะ พวกเราก็ไม่ได้ต้องการคนแบบนี้สักหน่อย อยู่ในทีมจะเป็นภาระเปล่า
อีกอย่างเป้าหมายของพวกเราก็คือที่หนึ่งในจักรวาลนะครับ
พูดแบบนั้นอีกแล้วเหรอ
ที่หนึ่งในจักรวาล
เฮ้ย
โอ๊ะ อ๋อ ทางนั้นไง
ฮะ
โอ้
ๆโอ้โห
ฮะเฮ้ย
ว้าว
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ย
โอ้
สำเร็จ
ทำได้ดีมาก
นี่การส่องเมื่อกี้มันอะไรกันนะสุดยอดมากเลยอ่ะ
ผลลัพธ์จากฟุตบอลตาบอดแสดงผลแล้วสินะครับ
เล่นได้ดีกว่าเมื่อก่อนมาก
อ๋อใช่ไหมล่ะ
นี่พวกนายไปฝึกแบบไหนมางั้นเหรอ
ลองถามจากโค้ชดูสิ
ฮะ
อืม
เฮ้ย
เอาโต นายรักฟุตบอลที่สุด ไม่สิ ตอนนี้น่ะ ร่างกายของผม ไม่ขยับตามที่ตัวเองต้องการ ผมรู้ว่าบอลจะมาทางไหน แต่ร่างกายกลับไม่ไปตามที่คิด ผมไม่สามารถทำในสิ่งที่ผมสามารถทำได้เลย ผมรู้อยู่แก่ใจว่าตัวเองเล่นฟุตบอลได้แย่มาก ขอโทษ ผมไม่สามารถปกป้องข้างหลังของอาโอโตะได้อีกแล้ว
ทากิไม่ได้แย่ลงนะ
ใช่แล้ว ผมก็แค่หนีออกมา ถ้าทำได้ ผมก็อยากยืนอยู่บนสนามเดียวกับอาโอโตะอีกครั้ง
เอ๊ะซึกิยามะคุง
งั้นดูนะ ผมจะเป็นเพื่อนร่วมทีมที่มีประโยชน์ตามที่ต้องการให้เอง
ซึกิยามะคุง
ขอโทษนะครับ ผมขอเป็นผู้รักษาประตูได้ไหมครับ
ผู้รักษาประตูเหรออ๋อจะว่าไปแล้วผู้เล่นจากทีมเฮเว่นปีที่แล้วนั่นเออ
ฝากข้างหลังไว้กับนายได้ใช่ไหม
เชื่อใจได้เลยนะ อืม
เฮ้ย
เฮ้ย
เจอเฮ้ยไอ้ส่งมาเฮ้ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูอ่าอ่าอ่านี่ลูกเตะพญาอินทรี อุ้ย ฮะ
สำเร็จ
เซฟได้สวย
ขอบใจนะ
เฮ้ย
โอ้ อะไรเนี่ยการเคลื่อนไหวของอาโอโตดูเปลี่ยนไป เพราะผู้รักษาประตูคนนั้นน่ะเหรอ
เฮ้ย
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 ขยับได้แล้ว ร่างกายของเราขยับได้ ความรู้สึกเมื่อตอนนั้นเริ่มกลับมาแล้ว
งั้นรับลูกนี้หน่อย
เหรอ
การลูกยิงของโค้ช
ไว้ได้ด้วย
นี่โอโซ เดี๋ยวเวลาเปลี่ยนตัวกันแล้วนะฉันเหนื่อยจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ฮะเฮ้ย
เฮ้ยเอา
ฮะ เห็นแล้วตรงนั้น
เฮ้ย
เยอะ
เสียใจด้วยนะฉันรู้หรอกว่านายเห็นอะไรอยู่โชว์
เฮ้ย
การส่งเมื่อกี้ นี่พวกนายไปฝึกอะไรกันมาแน่เนี่ย
เดี๋ยวบอกที่หลังนะครับ
โชคุงจะอยู่ตรงนั้นถึงเมื่อไหร่เนี่ยมาสลับตัวกับฉันเดี๋ยวนี้
โคตะคุงให้ผมไปเล่นด้วยซะดีๆนะ
ทุกคนเหนื่อยหน่อยนะเป็นการซ้อมที่ดีจริงๆ
อ๋อไม่หรอกครับทั้งนี้ต่างหากที่ต้องขอบคุณวันนี้ขอบใจมากเลยนะครับ
ไอ้เจอกันครั้งหน้าฉันต้องชนะแน่นอนเลยเอ้ยงอนงอน
เหมือนจะให้สัญญาไปแล้วเลยสิครับ
เอาเถอะเขาก็เป็นของเขาแบบนั้นนั่นแหละ
เอาละ ได้ยินมาว่าพวกนายสองคนยังไม่มีทีมนะ ถ้าจะมาร่วมทีมด้วยก็ไม่มีปัญหาเลยนะฉันยอมรับตำแหน่งและเทคนิคของนายเหลือก็แค่ พวกนายอยากเล่นเพื่อทีมพีเดเตอร์หรือเปล่าก็เท่านั้นเอง ว่าไงล่ะบอกมาสิ
จะได้ไปสเปนจริงๆหรือเปล่านะครับ ที่นั่น เป็นประเทศอันดับสองที่ผมอยากจะไปมาก
ๆอันดับหนึ่งคืออาร์เจนตินาใช่ไหมเธอเป็นแฟนของมาราโดน่าใช่ไหม
อืม
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าพวกนายทุกคนนั่นแหละนะแต่ว่าฉันน่ะเชื่อว่าพวกนายจะต้องทำได้อย่างแน่นอนเลยนะ
ผมเองก็ไม่รู้ว่าจะเล่นเป็นผู้รักษาประตูได้ดีแค่ไหนอะ ร่างกายของผมอาจจะไม่ขยับได้เหมือนเมื่อก่อนและทำให้ผมกังวลได้แต่ว่าผมก็ชอบฟุตบอลครับชอบมากๆด้วย ถ้าไม่ว่าอะไรผมขอเล่นด้วยคนนะครับ ฝากตัวอีกครั้งนะอาโต
ตัดสินใจได้แล้วสินะต้องบอกเรกะจังแล้วสิ
สุดยอดสุดยอดพวกเรามีสมาชิกที่สุดยอดจริงๆ
เท่านี้ก็มีครบแปดคนแล้วสินะครับ
อ่าฮะ
เอาล่ะโมโมยามะพีเดเตอร์ใหม่ได้ถือกำเนิดแล้วเป้าหมายคือที่หนึ่งในจักรวาล
ใช่แล้ว
幸せという文字は辛いと一筆違い、紙一重のこの道を誰もが歩いている。心を受け止めれば愛という文字になる。相手を認め許し合う命がある限り、夢と希望に満ち溢れた青春という名の列車、曲線ばかりのレールでも俺たちは戻らない。時には迷うけど人生は母、人生は母、歩いてゆこうぜ。止まりながらでも少しずつ進めばいい。人生は母、人生は母、明日を信じて明るい日はほら必ずやってくるのだから。
จะได้ไปค่ายฝึกพิเศษเพื่อไปแข่งเมื่อไรครับด้วยละ
ได้มาฝึกที่บ้านพักตากอากาศของเรกะจังด้วยดีจังนะ เท่านี้ก็จะได้มีเวลาจูจีกับอาโอโตคุงแล้ว
เอริกะจังช่วยหยุดเอาโตคุงกับโคตะคุงที
ให้ตายเหอะอะไรของเขาเนี่ยทั้งสองคน
เอริกะจัง
อะไรอีกเล่า
ระ
เรเรกะจัง
เรกาจังตอนต่อไปของ Galaxy Kick Off ค่ายฝึกสุดช็อก
โอ้โห เป็นยังไงบ้างนะครับฝีมือของอาโตคุงในการเล่นฟุตซอลนั้นสุดยอดมากเลยนะครับ แถมเจ้าสุกุรุคุงเองก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน ทั้งโค้ชฮานาชิมะโชคุงและโคตะคุงจึงอดใจไม่ไหวครับ ขอเข้าไปร่วมแจมด้วย ในระหว่างนั้นเองนะครับทากิคุงอดีตผู้รักษาประตูของทีมเฮเว่นเองก็ได้ก้าวผ่านความกลัวลองกลับมาลงเล่นอีกครั้งหนึ่ง ความสุขที่ได้จากการเล่นฟุตซอลร่วมกันในครั้งนี้ ทั้งสองจึงตัดสินใจเข้าทีมโมโมยามะพรีเดเตอร์ในที่สุดทีมก็มีผู้เล่นครบแปดคนแล้วละครับ เอาละครับดูการ์ตูนของน้าต่อยเสร็จแล้วอย่าลืมไปตรวจตาดูการบ้านนะครับว่าทำเสร็จหรือยังถ้ายังไม่เสร็จรีบทำให้เสร็จนะครับแล้วก็เข้านอนตื่นหัวค่ำและอย่าลืมเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ด้วยนะครับส่วนคุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่ด้วยก็อย่าลืมเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับบุตรหลานท่านด้วยนะครับ น้าต่อยของเราทุกคนด้วยคลิปกิจกรรมน่ารักน่ารักของน้องคิรินและคุณพ่อป๊อกครับวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับไปก่อนนะครับ ระวังนะครับระวังนะครับส่งตัวดีๆนะส่งตัวดีๆนะอ่าอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นค่อยๆไปโอ้ชับชับชับลื่นครับโอ้สไลด์ลื่นครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ได้นะครับอ่ะไปต่อเลยดีกว่ามุ่งมั่นจริงๆเลยนะครับน้องคิริน เหตุผลที่คุณพ่อพาน้องคิรินไปเล่นโรลเลอร์เบลดนั้น คืออยากให้น้องได้ใช้เวลาร่วมกับเพื่อนๆที่โรงเรียน ได้ลองทำกิจกรรมใหม่ๆด้วย หลังเลิกเรียนคุณพ่อเลยพาน้องไปเล่นเกือบทุกวันนะครับ การเล่นโรลเลอร์เบลดนั้นนอกจากจะช่วยให้ได้ออกกำลังกายยังเป็นการฝึกความอดทน มีความมุ่งมั่น เพราะถึงแม้เราจะล้มก็ต้องลุกขึ้นเองให้ได้นะครับ กีฬานอกจากจะช่วยส่งเสริมสุขภาพร่างกาย ทั้งยังช่วยพัฒนาทักษะด้านการเรียนรู้ และทักษะด้านสังคมให้แก่เด็กๆ และหากเป็นกิจกรรมที่เราสามารถทำร่วมกันได้ในครอบครัว จะยิ่งเป็นการเพิ่มความสัมพันธ์ในครอบครัวได้อีกด้วยนะครับ
鏡に向かい真似してみても結局誰も振り向かない。植木鉢で咲く花やカゴの中で生きてる鳥は。